อดีตประธานรัฐสภา อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านอาจารย์สุลักษณ์ สุวลักษณ์ที่เคารพ แขกท่านผู้เกียรติ ทุกทุกท่านครับ สิบธันวาคมของทุกปี เป็นวันที่ทางราชการกำหนดให้เป็นวันที่ ระลึกถึง โอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรง พระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อเป็นกฎหมายสูงสุด เป็นหลักการปกครองประเทศ และเป็นฉบับถาวร เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เราเรียกวันนี้ว่า วันรัฐธรรมนูญ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันรัฐธรรมนูญไม่เพียงแต่จะเป็นวันหยุดราชการ เพื่อระลึกถึงวันสำคัญการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ การปกครองราชอาณาจักรสยามเท่านั้น ยังมีจุดประสงค์เพื่อให้ชนในชาติ ได้ระลึกตระหนักถึงความเป็นเอกราชของรัฐ ภายใต้การปกครองอิสระ ที่มีกฎมีเกณฑ์ เคารพสิทธิหน้าที่ และเสรีภาพของบุคคล ความเป็นธรรมของมนุษยชาติ ตลอดจน จนการใช้อำนาจในการดำเนินกิจการต่างๆอย่างสมดุล แก่กันและกันด้วย เป็นเจตนารมณ์หลักของรัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ข้อเท็จจริง ตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ประเทศเราไม่ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับเดียว เป็นฉบับถาวร แต่ประเทศไทยมีการยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ได้ประกาศใช้แล้ว แล้วร่างขึ้นมาใหม่ ประกาศใช้ใหม่หลายครั้งหลายคราว จน เรา พูดอย่างหยาบว่ามีการฉีกทิ้ง จนไม่อยากจะนับครั้ง มันเป็นปรากฏการณ์สะท้อนถึง การแย่งชิงอำนาจ สลายอำนาจ และการสืบทอดอำนาจ นัยยะสำคัญการยกเลิกรัฐธรรมนูญมักเกิดขึ้น จากการกระทำของ การปฏิวัติ รัฐประหาร ยึดอำนาจการปกครองแล้วยกเลิกสภา แล้วจัดการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ในนามคณะของตน จัดตั้งรัฐบาลของตน สภาของตน เพื่อดำรงใช้อำนาจบริหารประเทศ ท่านผู้มีเกียรติครับ เหตุการณ์ยกเลิกหรือฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจการปกครองบ่อยครั้ง ทำให้ศักดิ์ศรี ความเชื่อมั่น ความศรัทธาต่อรัฐธรรมนูญและระบบรัฐสภา ได้เสื่อมถอย ลงอย่างน่าเสียดาย ศักดิ์ อำนาจ ของหัวหน้าคณะปฏิวัติ หัวหน้าคณะรัฐประหารบางครั้ง สูงกว่ารัฐธรรมนูญ ผมจึงเห็นว่า วันรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม นอกจากจะเป็นวัน รำลึกถึงเจตนารมณ์แห่งการโปรดเกล้า รัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้ว ยังจะเป็นวันที่เราต้องอาลัยถึงการสูญเสียศักดิ์ศรีของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอีกด้วย อีกประเด็นหนึ่ง มาตราสาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจ นิติบัญญัติทางรัฐสภา บริหารทางคณะรัฐมนตรีตุลาการทางศาล ซึ่งหมายถึงองค์กรปกครองสูงสุดของประเทศมีสามองค์กรคือ รัฐสภา รัฐบาลและศาล รัฐสภาโดยหลักการต้องเป็นองค์กรของสมาชิกอันเป็นตัวแทนของประชาชน เป็นสถาบันทางการเมือง หลัก ของประเทศ รัฐสภา มีหน้าที่กำหนดกฎเกณฑ์กฎหมาย ให้ประชาชนร่วมกัน ให้รัฐบาลนำไปบริหารประเทศและศาลใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการพิจารณาตัดสินคดี แต่ข้อ เท็จจริงแล้ว กฎหมายที่ผ่านมามักเป็นการเพิ่มอำนาจ เจ้าหน้าที่ของรัฐ มากกว่าพิทักษ์อำนาจของประชาชน รัฐสภา ขาดการมีส่วนร่วมพิทักษ์สิทธิของประชาชนอย่างแท้จริง เชื่อว่านี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความยากจน หนี้สิน และปัญหาสังคมยาเสพติด และอื่นๆตามมา หรือแม้แต่การตีความ ให้ความเห็นข้อกฎหมาย เพื่อใช้ประกอบการอ้างอิง ก็ยังต้องใช้คณะกรรมการกฤษฎีกา หรือใช้ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นองค์กรที่รัฐบาลเป็นฝ่ายจัดตั้งขึ้น ไม่ทางตรงก็โดยทางอ้อม ไม่ได้ใช้องค์กรของรัฐสภา ที่เป็นผู้ฝ่ายผลิตกฎหมายมาใช้ ท่านผู้มีเกียรติเคารพครับ วันนี้เป็นวันรัฐธรรมนูญ นอกจากจะเป็นวันรำลึกถึงรัฐธรรมนูญ หรือวันอะไรรัฐธรรมนูญฉบับถาวรแล้ว ควรจะเป็นวันรำลึกถึงความสำคัญของรัฐสภาอีกด้วย เพราะรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยย่อมคู่กับศักดิ์และเกียรติการดำรงอยู่ของรัฐสภาเสมอ ท่านผู้เกียรติครับ สถานการณ์ การเมืองรัฐสภาปัจจุบัน ยังดำรงอยู่ ประหนึ่งว่าเป็นส่วนราชการส่วนหนึ่งของรัฐบาล ต้องใช้งบประมาณตามที่ตามที่รัฐบาลกำหนด ใช้ระบบระเบียบอ้างอิง ของรัฐบาล รัฐสภาอยู่ในสภาพของสภาของส่วนราชการมากกว่าที่จะเป็นสภาขององค์กรสมาชิกหรือของประชาชน ผมจึงเห็นว่า วันนี้น่าจะเป็นวันที่เราต้องช่วยกันขบคิดว่า ถึงเวลาแล้วยังที่เราจะสถาปนารัฐสภาให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนชาวไทยอย่างมีศักดิ์ศรี มีภารกิจสร้างความสมดุลระหว่างองค์กรอำนาจพิทักษ์รับรองสิทธิเสรีภาพของบุคคล องค์การทางการเมืองของประชาชน และดำรงความยุติธรรมภายใต้หลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ถึงเวลาที่เราจะต้องแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างการบริหารรัฐสภา เปลี่ยนแปลงกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ รวมทั้งแก้ไขรัฐธรรมนูญ ให้คุ้มครองความเสมอภาคแห่งสังคมพหุวัฒนธรรมให้มากยิ่งขึ้น โดยปราศจากความขัดแย้งและแบ่งแยก ท่านที่เคารพครับ สุดท้ายวันนี้ มีอีกกรณีหนึ่งที่ควรจะ รำลึกถึงคือ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ บทบัญญัติกฎหมายใด กฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใด ที่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญบทบัญญัตินั้น หรือการกระทำนั้น จะเป็นอันการใช้บังคับไม่ได้ แต่ข้อที่เรารำลึกถึง อยู่ว่า โดยหลักการแล้วการใช้อำนาจด้วยกำลังอาวุธปืน ทำการปฏิวัติ รัฐประหาร กำหนดกฎเกณฑ์บังคับใช้กับประชาชนก็ดี การใช้อำนาจตัดสินคดีโดยไม่ผ่านกระบวนยุติธรรมศาลก็ดี เป็นสิ่งที่ละเมิดวัฒนธรรม จริยธรรม รัฐธรรมนูญระบอบประชาธิปไตยทั้งสิ้น แต่การกระทำด้วยวิธีการเหล่านี้ ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง จนเคยชิน กลายเป็นวัฒนธรรมการปกครองของไทยโดยไม่มีความผิดใดๆ ท่านที่เคารพครับ ข้อกังขาและการกระทำดังกล่าวนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นที่ทำให้ รัฐธรรมนูญ ไร้ศักดิ์ศรี รัฐสภาไร้เกียรติ อำนาจของประชาชนถดถอย วัฒนธรรมจริยธรรมแห่งระบอบประชาธิปไตยถูกละเลย รัฐธรรมนูญเป็นเพียงแค่กระดาษ เท่ากับว่าอำนาจประชาธิปไตยของประชาชนไม่ได้มีอยู่จริง ท่านที่เคารพครับ วันที่ สิบ ธันวาคมปีนี้ ขอให้เป็นรัฐธรรมนูญแห่งความหวัง ของประชาชนและของพวกเราทุกคน เป็นวันที่จะสถาปนาระบบรัฐสภาให้เป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชน และระบอบประชาธิปไตยของประเทศ ที่จะต้องพิทักษ์ สิทธิความเป็นมนุษยชน เป็นวันแห่ง สันติภาพ อิสรภาพ เสรีภาพ การอยู่ร่วมกัน หวังว่าการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ จะช่วยลดบรรยากาศของความขัดแย้งระหว่างรัฐกับประชาชน และระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกัน โดยใช้กลไกระบบรัฐสภา ให้มีภารกิจ คุ้มครองประชาชนอย่างสมดุล ระหว่างอำนาจรัฐกับประชาชน สามารถจะพัฒนาประชาธิปไตยของประชาชน จะไม่ตกอยู่ในอำนาจของ บุคคลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะ ตามที่พระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ที่ทรงประทานไว้ก่อนที่ท่านจะสละราชสมบัติ ที่กล่าวว่า ท่านยินดี ที่จะมอบอำนาจ ที่พระองค์มีอยู่แก่ประชาชนคนไทยทั้งมวล แต่ไม่เต็มใจที่จะมอบอำนาจนี้ให้บุคคลใดคณะใดพรรคคณะหนึ่ง ไปบริหารปกครองประเทศโดย ไม่ฟังเสียงของประชาชน ท่านที่เคารพครับ การพูดของผมวันนี้อาจจะไม่ใช่ข้อยุติ เป็นเพียงความคิดเห็นของคนคนหนึ่ง เพื่อที่จะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลาย ได้คิด ได้พูดและถกเถียงกันต่อไป ขอบพระคุณครับทุกท่านครับ